ข่อยยกบ่ได้ดอกข่อยยกบ่ขึ้นดอก
เอาพี่น้อง
โอ้
ได้กันเรื่อยๆที่เราโอ้ยจังหวะนี่ได้หลายโตครับเอาแล้วเนี่ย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  เอาคนเอาคนเอาคนไปแม่ไปแม่ไปแม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอา
โอ้ยจังหวะนี่เอา มาแล้วครับ เอากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กลับมาเบิ่งอ่าน้องไส้ของอ่ายายขาวครับผมยกสะดุ้งพี่น้อง เออเอา เบิ่งว่าเราสิได้หลายส่ำใดพี่น้องเปลี่ยนมือแล้วครับ เออเบิดแห้งแล้วว่าซั่นว่า เออนั่งเฝ้าน้องไส้อยู่นี่แหละครับ <laughs> เอาเบิ่งพี่น้องเออเอา ได้คือเก่านั่นแหละครับ ได้หน่อยได้หลายพี่น้องเอาสุดยอดครับ เอา ได้กันนี่แหละพี่น้องปลาขาวสอยครับส่วนใหญ่พี่น้อง เออตัวงามดีอยู่พี่น้องตัวงามดีอยู่ อ่าเบิ่งกันเรื่อยๆครับตอนนี้ปลากระสะดุ้งอื่นก็เริ่มงดแล้วพี่น้องเออบ่ค่อยเข่าแล้วครับแต่ว่าคนมาใหม่ก็มาครับ อ่าคนมาเก่าก็ยังยกอยู่คือเก่า เอาพ่อได้อยู่ได้กินครับเอา มา เตรียมการแล้วพี่น้อง น้ำกาค่อนข้างหลายแล้วครับตอนนี้ น้ำหลายพี่น้องเออมา ได้บ่ได้บ่ เอ้า
มันฝนสิตกที่ลม
ลมบีวีว่อนว่อนตกลิ้น อ่าพี่น้องตอนนี้ก็ จังว่าแล้วพี่น้อง
ไปลงนาตั้งนาเราก็ทมไปเลย
ปลาก็เริ่มลอยล้อลงเรื่อยๆแล้วครับ เออเบิ่งจากสายตาลงโบกะ ปลาก็เริ่มบ่เข้าสะดุ้งเลยครับเริ่มงดเลยแล้วพี่น้อง เออมาเป็นเวลาแล้วพี่น้องเด้อปลา ปลาขึ้นเป็นเวลา เออส่วนใหญ่ก็ แต่อยู่ในของอยู่ในถุงหมดแล้วพี่น้องเออเข้าสะดุ้งหมดแล้ว <laughs> เขา เขาคลองหมดแล้วแล้วว่าซั่นว่า เออเอาเริ่มงดแล้วพี่น้อง มา เอาก็ยังเต้นอยู่ครับสะดุ้งนี่แต่ว่าก็บ่หลาย ก็พอได้เห็นตัวปลาครับ เอา
ว่าตรงไหนปางก็จะเอาไป
ได้อยู่ครับได้อยู่
ว่าให้น้ำ เนี่ยดึงเลย เดี๋ยวปล่อยใต้ตีนถึงนะ
มองนี่ก็ห่วยยังแม่นี่
อันนี้เป็นหวยกองสีจ้า
ห่วยกองสี
จ้ามันเพราะว่ามันยาวมากระถึง
โอ้ทั้งกองสีทั้งเงินบ้านกองสีเห็นบ่
จ้า จ้า
เอา
นี่มันยาวมากเลย เขาเรียกเอินทีเดียวกัน
ตามมันนี่เขา เขาเอิ้นว่าห่วยกองสีนะพี่น้องเด้อ เอาหมองลุงบัวไทยถ้ำอยู่นี่ละห่วยกองสีว่าซั่น ปลากันหลายอยู่ครับ ฮะ โอ้ยแตกพัวพัวหนีเบิดพี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำ
เอาแต่ว่านี่ได้หลายอยู่ครับ
น้ำเขามาโลดเข้าออก
ปวดโป้คักแน่
โอ้ขาดใช่ไหม ดึงไม่ไหมปลาก่อนเป็นหยังบ่ดึงน้ำมาก่อน
ถือมัดมือ ถือมัดมือมัดเว้นนอนบ่เศร้าถือจักเทียเนาะ
หันเราเมียบ้านปั๊บเนี่ยคนก็มาสวมร้อยแล้วนะนี่
ปาด
เสียทีเลยล่ะนี่
โอ้ยบ่ยกกะหายโลดเถอะ
เสียทีเลยเด้คอยบอกให้นี่
<laughs> เอาน้ำ
เอา
เอาน้ำมาเยอะขาวดิเออโอ้ยแค่นี้ลงไป
โอ้ย
มันสิไหลแหม
จะไป ปลาจังไดมาผดมาเกินแท้
กาจังหวะมันมาเนาะปลาก็ปลาน้ำแดงเนี่ย แต่ว่ามันมา
เออ
เอาน้ำออกก็แม่
พูดเจ้ายับไปพุ่นมองน้ำทั้งพุ่นน่ะ
ปลาอยู่สาเนี่ยมันออกสาเนี่ย
เออ
หนูว่าสิไปซ่องว่าสิไปซ่อง
โอ้ยแต่หดซ้ำนี่ก็โอเคแล้วล่ะ
โอ้ยเราได้ก่อนนานนั่นเนาะแต่
ถือขากมันด่างไงแม่มันด่างไง
สะดุ้งเราไง สะดุ้งใหญ่มันก็ได้หลาย แต่ว่าสะดุ้งน้อยก็ได้น้อย
ไข่ปิ้งน้ำมันท่วมเขาลงแม่
เออใส่รอๆน้ำไหลแห้งนี่ล่ะแล้วก็พบ
น้ำไหลลงสาตรงสาก็ออกสามือนั่นเมื่อฝนตกที่แรก
น้ำให้หน้าไหล
เออเอาไว้หันละเอาไว้ท่วมเขาข่อยก็ยังว่าเขาสูบเขาเส้นสาไว้เป็นหมอกว่ามันก็น้ำไหลลงสามันเอาสะดุ้งไปย้อนลง
โอ้ย
ไปว่ามัน พุทบาเดียวก็เทออก ปลาสลิดปลาคอปลาเด็กปลาเข็ง
เจ้าอยู่บ้านไหนเจ้ามาไล่สด
มันยกบ่ไหวน่ะ
อยู่นี่แหละครับอยู่นั่นแม่นุ่น
มันยกขึ้นบ่ไหว
บ่
ครับแม่นุ่น
ข่อย
แม่นุ่นนนสุบูรณ์นี่ไหมครับ
ไปโอ้ยอย่าไปเอาหลายๆ
ไปทางนนสูงนี่ไหม
เมื่อนั้นปลาเข็ง
บ่
ครับ
ออกไปเนี่ยหมาเก็บกินมันจะ
อำเภอตำบลหนองไผ่นี่ไหม
โอ้
ปลาเข็งน่ะ
ว้ายเต้นออกเกือบหมด <laughs> ป้า
อ้าวแต่ว่านี่พี่น้อง
ด ถือคักถือแน่
ได้แล้วครับโอ้ยคักเลยครับสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวไม่กินจะเสีย
เอ้ยอันเนี้ยตาก็จะเป็นดำสัน
ยังวะยังวะ
เนาะเอาดำเอาไม้มาเสียบใส่ หาไม้ไผ่
มันยกใจกัน พักหัวกับหัวอยู่
แม่
กูขั้วจนเฮียนจมแล้ว แผนกตึกกับตึก
มันหลายถังเนาะ
แผนกขั้วกับขั้ว
แม่
ผู้ใดคั่วให้เจ้า
เอออันนั้นมาเดี๋ยวเฮ็ดให้
คั่วเห็ดปลาแดกติ
พวกเห็ดปลาแดกปลาล่า แม่เฮ็ดในปลาแดกค่อยแซ่บ
โอ้ยยกกันมาให้ให้
ยกดูดูโลดยกขึ้นดูดูไว้อย่า
ยกดูดูก็ได้ดูดูแล้วเนาะ
เออ
มา
ซอยกันดึงเอา
ทั้งทั้งเห็นว่าถือกิน
บ่ถือกแล้วมันก็มาอยู่ที่แล้วมันน้ำไหลไปแล้ว
เจ้าเจ้าจับมัน อ๋อจะไปหาน้ำเด้อ
โอ้ ผมนะ
พอเจ้ามาเถื่อสิเฮายืน ไปนวดมาพอดีล่ะมายกกระดูก หมู่บ้านพักกันไปนวด เขาจะไม่ได้ว่าโยนแบบพวกคนไปป้าแทน
เอามาแล้วปลาเขาเต็มสะดุ้งแล้วมั้งอ่ะนะ
กองเชียร์มันก็เมื่อยเนาะ
ไปจะมาลบบอกหู
ไม่มันหลายดอกป้าเนี่ยมันก็ได้
เอา
ปานนั่นนี่ กองเชียร์ไม่ตะบอกยกเนาะผู้ยกมันเมื่อย
มันนั่น มันน้ำมันไหลมันเอาใส่ลงเลยกันยกตัว
เอาผู้ขั้วกับมันขั้วไปโลกมันผู้ขั้ว
คือบอกมาคั่วอยู่พี่
คั่วอีหลีมันบ่มีเวลาคั่ว
ขั้วก็จะหายแดงนี่ไม่ขั้วอยู่ได้แม่
เออ ผู้ยกกะยกผู้คั่วกะคั่ว
เราบ่มีเวลาคั่ว
ยายแดงจ้า อันนี้มันยก
เพราะว่ามันหยังคือบ่มีเวลาคั่วเพราะว่า เฮายก
หมูปอบกับมายกเอาซะไอ้คน เอา
อุ้ยแต่จะอ่อนเนาะ โอ้ยหลอดอยู่ดอกว่าตั้งไงตั้งหน่อย
เอาทางที่ไปไปทางหนาเนี่ยเนาะทางนั้นไม่ยึดหวัง เอาทางไม่ยึดหวังไปทางหนาทางตัวยกเลยที่มันหักมันหัก
ขาหักเนี่ย
พ่อ
โมมีขาสะดุ้งอยู่
เอาขาสั่นมาไว้ทางนี้แล้วเอาไปโลดทางไหนก็ได้ปลามันแดงดอกมันยาก มันไปเห็นดอกขาสั่นขาหน้าบ่แม่นยากมันหัก
คนติดโลกค่ะ
เอาเถอะ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ แต่ว่าจะอยู่ทั้งที่ขั้นสะดุ้งยังหน้าก็ใส่ได้ด้วยล่ะ
แม่เนี่ยถวยว่านั่งตึกสะดุ้งดิ
บ่ได้
มันน้ำไหลแล้วมันสิป้อมสิถึง
บ่ได้บ่ได้
ข่อยยกบ่ได้ดอกข่อยยกบ่ขึ้นดอก
เอาพี่น้อง
โอ้
ขาปลามันมาน้อง
ได้กันเรื่อยๆที่เราโอ้ยจังหวะนี้ได้หลายตัวครับ ได้หลายตัวหลายตัวพี่น้องสะออนครับสะออน
แต่ผู้ว่านแหก็ได้เทียละสามสิบสี่สิบตัวเนาะ
เออเอามันไปมันมันจังหวะ
ตาสะอ่อน ข่อยยกบ่ขึ้นจังสิ อันยายพ่อยว่าบ่จาง
โอ้เบาเด้อผู้ขา
เนาะย่านเนาะ
ขึ้นบ่ไหวหรอกตาย เฮ้ยผู้ชายยังขึ้นไปยกคุณนะ
โอ้ยไก่ ลากลากมันขึ้น
เก้เก้ไปเก้จะบวมถึงมันขาด มันจะดุงไหมเพิ่นน่าจะไปซื้อมา
เอาคลองบ่
น้ำคนนี้ใส่รอง
มันหมันล่ะ
เอาเดี๋ยวเลย
เริ่มแรกแรกก็ได้นั่งเฮ็ดอีกสอง
โอ้แอวบ่เป็นแอวแล้วล่ะ แม่แขกเลยเด้อแห้งเลยไปแล้วไปแล้ว
บอก
แห้ง
เอา
ไป
จากห้างเนี่ยแหละล่ะพี่น้องปลากันเลย
กินฟังโลด
จากห้างแล้วพี่น้องจากห้างแล้วครับ ห้างแล้วครับ
ใส่ของน้ำไหลดิ ใส่สิได้ค่ะ ยืนทั้งเครื่องนี่แม่ข่อยว่าแม่ยืนทั้งเครื่องนี่แม่ ใส่สองขาแล้วนี่แม่มองฉะนั้นนี่แม่ อยู่ทั้งเครื่องนี่แม่ ว่าขึ้นตะฟังนี่แม่สองฉะนั้นละใส่สองขาผมมันเต็มไปแล้ว ฉะนั้นยกเลยฉะนั้นมันขึ้นแล้วมันแท้มากเลยยกไปแล้ว
โอ้มันหนักอยู่เด้ออย่าว่าบ่หนักเด้อ
ขึ้นตะฟังนี่แม่ย้อนลงแม่
สะดุ้ง เอาเป็นไหนล่ะ
ขึ้นสองขานี่แม่
เป็นไหนล่ะ
ใส่สองขา ใส่สองขาลงมา
เอา แผนกซอยครับซอยกันเบิดเราพี่น้องเอา ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะครับ
ผู้นี้มันสิควม
เอาแม่ขาวลงไปแล้วครับผมเอามา บ่ได้ครับบ่ได้ครับบ่เขาเป้าว่าซั่น <laughs> เอาจับเราในเด้อเราสิลงไปแล้วเราสิมื่นได้อน่ะ
สองขาสองขาผุนมันโดนไปแล้ว
โอ้ยยกสองขาบ่เอา ตอนนี้เป็นยกสะดุ้งสองขาแล้วพี่น้องเอาเปลี่ยนแผนครับ เออเอา
ไปจะ
มา
เออ โอ้ย เออมัน
ยกสะดุ้งสองขาแล้วครับ
มันได้ท่านท่านสะดุ้งเงาเนี่ยนะ ท่านน้ำมันขึ้นมันย้อนลงทางนั้นแหละ มันไม่ตั้งเมาแล้วไปเห็นเหมือนมันต้องต่างมูนั่น ถ้าไปต่างได้สวยว่าโอ้ยได้สวย โอ้ยมีแห้งแอวเขาเก็บแอวนี่ ใส่คม
อุตส่าห์ไปนวดหมู่บ้านนี่
มาก
อ๋อมันบ่หมด
แล้วว่ามาหาเขาจะไปซื้อไปแล้ว โอ้พูดไปแล้วโดดไปแล้ว โอ้เอาปลาขาวยังไม่ไปไม่หรอกคุณน่ะ ไปไม่แล้วคุณโดดยังแล้ว เออใส่จัง
เอาได้แล้วครับได้แล้วครับ สะดุ้งสองขาพี่น้องสะดุ้งสองขาครับ
ใส่สองขาโอ้มันเนี่ย
เอาได้แล้วครับ
เออ แต่ลงต่ำๆเหมือนปลาขาวจะย่อเวียงไปพุ่นจะเวียงมาพี่
ต้องใช้ไปไกลดอกเขาใช้แค่มันหนีปลาเขาแดง
ไอ้พุ่นผู้เฒ่าผู้นี่ใส่สะดุ้งบ่เป็นเนาะ
ไปเจ้าไปใส่แล้วเนี่ย
ใส่สะดุ้งบ่เป็นนี่ดีว่ะ
เออไปไปไป
เราลองเบิ้งจัดเอาของ
เอาล่องเบิ่งก็ได้เยอะด้วยครับถือว่าใส่ได้เยอะด้วยนะ
พระเอกลงไปแล้ว
เอาเฮ็ดให้เราเนี่ยเฮ็ดให้เราเนี่ย นี่เมื่ออาชีพพี่น้อง
เดี๋ยวน้อยใจต้องสูงมาถือเรียนกันสูง
เมื่ออาชีพไปแล้วครับ
ใส่จังซั่นล่ะใส่แต่ฟังเพราะว่าปลามันแล่น
เมื่ออาชีพเมื่ออาชีพ
ได้ขาวแล้วมันจะ
มา
เต้าละ
โอ้ พี่น้องเอ้ยได้ของเราอยู่แล้วเว้ย เอา เปลี่ยนเป็นสะดุ้งจากสี่ขาเป็นยกสองขาเลยครับ เออเอาเปลี่ยน เอา ขามันก็แล่นอยู่พี่แล้วอยู่หมองน้ำพี่แล้ว เอา
เขาขาเดียวลูก
เขาเต้าละ
เป็นแล้วยายก้อย
เอามา เออเอาได้เยอะครับได้เยอะครับ เออเอา
บ่มีหอดที่รถ ผู้ใดบัดนี้นะหันไปส่งไฟสิ ไว้ประกันผู้ใดครับ ไอ้นะฮัมครับใช้นะฮัมเด็ก
ฮะ เออ เอาได้เยอะครับได้เยอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามันแหละครับยกสะดุ้งสองขาบางหนึ่งยกสี่ขา เออยกสี่ขาก็ยากยากอยู่พี่น้อง เออ โอ้ยเอา นี่พูดถนัดยกสะดุ้งสองขาพี่น้อง เอาเบิ่งกันครับ มา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสร็จดงๆเลยครับเอา มันมันมัน อ่าพอครับ
ไอ้นะฮัมไปส่งไฟเนี่ย
<laughs> กูเล่นน้ำนะ <laughs> มาคักมัน <laughs> อีแม่ระวังมันสิไหลลงไปพุ่นเด้อนั่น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  เอาแล้วเนี่ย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  เอาคนเอาคนเอาคนไปแม่ไปแม่ไปแม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมพี่เอา
เอาเอาคนเอาคนเนี่ยเอาคนเนี่ย
สันคนใดได้ดวงติ
เข้าไป เข้าไป
ไปจับเอาไม่มาเอาไม่มาจับเรา
ว่าอย่ามันสัวแห้งเนาะ
ว่าได้อยู่สัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ลองลองลอง
เล่ามือนเล่ามือน
ไม่แต่อยากจับ
ไปซอยแล้วเนี่ยไปซอยแล้วเนี่ย
บ่ ค่อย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 ไล่ขึ้นมา ค่อยค่อย บอยบอยอย่าลองไปมัน
เราขึ้นได้ปะล่ะ
ขึ้นมานี่ไปหยัง ขึ้นมานี่
เอาปากก็ได้อยู่พี่น้องคนตกน้ำครับ คุณยายตกน้ำพี่น้อง
เราอาบ เรียนน้ำเดินไปเรียนมาน้ำ
เราเป็นเราที่ใส่ล่ะเราขึ้นโคกไป เออเอาเบิ้งเล่าเนี่ยดึงเล่าเนี่ย เอาเราขึ้นโคกนะอีตรวจเล่า บอเราก็ เราก็อยากเล่นน้ำเนาะ
น้ำมันเลยทาง
แมนครับเอา
อืมอืม
ใส่ละเล่าอีใส่ละ เอาอีแม่โอ้ยเนาะตกน้ำไหลไปน้ำน้ำมาสั่น เอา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 เราขึ้นน้ำน้ำแห้งน้ำแห้งอย่าไปว่ากันต่อ ตกใจตกใจเสียศูนย์เสียศูนย์ เอาโอ้ยเอาอีแม่ เอาใส่สินดีๆโอ้ <laughs> โอ้ยมาปวดมาปวดแต่เอาว่าเป็นหยังดอกว่าเป็นหยังดอก จะไปเรียนมังน้ำแห้งๆนะอีแม่อันตราย
นั่นเพิ่นไปลองหันดีดีเนี่ย
เออ เออเอาเอาเบิ่งกันเบิ่งกันครับเบิ่งกันแลกกันพี่น้อง
บ่นั่นเพิ่นไปลองหันวังเว้นน่ะ
อ่าช่วงน้ำหลากพี่น้อง เออบ่แลกเบิ่งกันแลกกันอาจจะเป็นคนสูญหายเลยครับ
ว่ามันสิไปแต่กลางเว้น
เอา ตอนนี้ปลาก็ไม่ค่อยถือสะดุ้งแล้วล่ะครับ เอออยากงดแน่เลยเด้อพี่น้องเด้อเอา เอาอีกจักจักสองเทียนะพี่น้องเนาะ อ่าสองยกว่าสั้นแถมแถมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าสั้น เอาแถมแถมว่าสั้นเอาเบิ่งกันครับผม
ยกก็นี่ละ
เอา
ยังอันนี้
เอาอีแม่พักสักวันขึ้นมาพักสักวัน
เดี๋ยวนะหำมา
เดี๋ยวข่อยเอานี่เขากันเป็นตา
เอา
ไล่สดลงใส่ครับ
นาฬิกาโอ้เดี๋ยวนาฬิกาเห็น
เอาไทยอีสานบ้านเฮาครับผม เอาทางปุ่นทางปุ่นพี่น้องทางปุ่นครับ
น่ากำลังเริ่มถืออีกแล้วทั้งอัน
เอาทางปุ่นเริ่มถึกอีกแล้วว่าสันว่า
แต่ว่าก่อนลงไปพุ่นมันสิถือกลัวฉันไปอยู่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยแตกสวดแล้วว่าสันว่า เอา สุดยอดครับสุดยอด
บัวเรานี่มาเรามาคนร้อยอยู่หัน
มา
อีสานบ้านเฮา
เหมือนกันครับผมเอา ทั้งนี้ก็ติดครับทั้งนี้ก็ติดเอาแสงก็เริ่ม
แต่ว่าไปใส่โอ้โอ้นั่น
อาสิบ่พอเลยเด้อพี่น้องเด้อเอา ลุงโบก็สิแถมอีกจักจังหวะพี่น้อง มา เอาติดสองตัวว่าสันว่าเอา
ลงไปใส่ดินโลก
ป่าเริ่มงดแล้วล่ะพี่น้อง
สกันกันลอยไปหอดพูน
เอา
พอได้ปลาแดกทั้งน้อยนี่ดอก
เอาพี่น้องลุงโบก็สิขอตัวพ่อแม่พี่น้องล่าเมื่อบ้านสักก่อนนะพี่น้องเด้อคำแล้วกล้องกะ แสงบ่พอพี่น้องเอาลุงโบกะ ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามชม เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ขันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube อ่าช่องไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook อ่าไทยอีสานบ้านเฮากันละพี่น้องขันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดซับตะไคร้แล้วติดและกดติดตามให้นำเลยนะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจครับทีมงานช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนล่ะพี่น้องและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆเอาไม่กันเบิ้งสนุกสนุกแบบนี้แหละครับเอา แต่ละจังหวะพี่น้องทั้งหมดกัดงุ่มเศร้าอยู่ครับเออเอาป่าติดสะดุ้งเล่าครับผมอามือนี้ลุงบัวขอขอบคุณในไลน์ที่ติดตามชมขอบคุณครับ